ดูเรื่องของการหลอกลวงนะคะ โดยเฉพาะการหลอกลวงกลุ่มผู้สูงวัยค่ะ ตอนนี้ก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่สภ.เบตงค่ะ เขามีการจับแก๊งเรี่ยรายหลอกผู้สูงอายุที่อยู่บ้านตามลำพัง แล้วก็กลุ่ม Facebook เนี่ยค่ะ กลุ่มไลน์ของคนในพื้นที่ก็ต้องมีการแจ้งเตือนให้ระวังกลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะ กลุ่มผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มบุคคลที่มาเรียรายเงินให้เช่าพระในเขตเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา หลอกให้ซื้อขายพระเครื่องเข้าแจ้งความที่สภ.เบตงนะคะ แล้วก็ให้ติดตามกลุ่มบุคคลมาดำเนินคดี เนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยเริ่มมีมากขึ้น แม้ว่าจะมีการส่งข้อความผ่านทาง Facebook ทางกลุ่มไลน์ของชาวเบตง ให้ระมัดระวังกลุ่มบุคคลเหล่านี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เบตงก็รับเรื่องแล้ว แล้วก็เร่งตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่จนทราบแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมบอกว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีน้ำตาล หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ทผู้เท่านหนู สองเจ็ดสองหก กรุงเทพมหานคร ก็ตระเวนไปก่อเหตุนะคะ จากนั้นก็ประสานตำรวจชุดสายตรวจตรวจรถจักรยานยนต์ออกตามหาจนจับกุมได้ปรากฏว่าเป็นชายสองคนหญิงสามคน บริเวณหลังรถเนี่ยเต็มไปด้วยข้าวของที่ให้เช่าบูชา อาทิพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีทั้งที่เป็นพระบูชาแล้วก็อยู่ในกรอบรูปนะคะ พันตำรวจโทรุสมานดีนามอรองผู้กำกับการสอบสวนบอกนะคะว่าผู้ต้องหาเนี่ยตระเวนเรี่ยไรให้เช่าพระ โดยจะเลือกบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่บ้านตามลำพัง เพราะสามารถพูดคุยให้หลงเชื่อได้ง่าย เบื้องต้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีผู้เสียหาย ห้า คนเข้าแจ้งความ บางคนเนี่ยให้เงินไปไม่กี่ร้อยก็ได้มีการมาแจ้งความนะคะ บางคนก็ให้เป็นข้าวเป็นของไปอย่างเช่น ให้ข้าวสารอาหารแห้ง และคนที่เข้าแจ้งความส่วนใหญ่ก็ต้องการได้เงินคืนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็สูญเงินกันเป็นหลักพันบาทอยู่ที่สินค้าที่จะเลือกเช่านะคะ ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสรุปสถิติการรับแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พบนะคะว่ามีการแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมด ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ด เรื่อง มูลค่าความเสียหายรวมกว่า หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาท เฉลี่ยความเสียหายวันหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมวันละกว่า แปดสิบ ล้านบาทนะคะจากสถิติดังกล่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่าเหยื่อส่วนใหญ่ของคดีอาชญากรรมไซเบอร์ สัดส่วนร้อยละหกสิบสี่เป็นผู้หญิงค่ะ และอีกร้อยละสามสิบหกเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยนะคะ เขาก็แยกนะคะ ตามอายุเลยค่ะกลุ่ม สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีเนี่ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะคะ แล้วก็กลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แต่ถ้าจะไปดูกลุ่มที่ถูกหลอกมากที่สุด หรือว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือกลุ่มอายุ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ปีคุณผู้ชม ในสัดส่วนร้อยละ สี่ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง อันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ หกสิบสี่ หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่ที่ หกจุดสี่สอง ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เตือนประชาชนนะคะ นอกเหนือจากกลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนและก็กลุ่มผู้สูงอายุที่มักจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพ แล้วก็อาชญากรรมทางไซเบอร์แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
สถิติคุณผู้ชมช่วงอายุอย่างที่บอกไป ยี่สิบสองถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมลองนั่งนับรวม สาม กลุ่มที่พูดมานะครับ ถ้าดูตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงห้าสิบเก้า ปี รวมกันนี่คิดเป็นถึงร้อยละแปดสิบห้า เลยอะ
โอ้โฮ
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ากลุ่มสูงสุดที่คุณสิริมารายงานไป น่าสนใจ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ปีเนี่ยร้อยละสี่สิบเอ็ด จริงๆเป็นกลุ่มคนวัยทำงาน
อืม กลุ่มพวกเราเนี่ย
ใช่
อ่าแล้วก็น่าจะสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารติดตามข่าวสารอยู่เสมอ
ใช่
แต่ว่า
อืม
ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันไม่โกหกครับคุณผู้ชมว่า
ครับ
อืม
ถูกหลอกแล้วก็ตกเป็นผู้เสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวดังนั้น
อืม
หลังจากนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องระมัดระวังกันให้ดีอะไรที่อยู่บนโลกออนไลน์อาจจะต้องตั้งคำถามหรือว่าเอ๊ะไว้ก่อนนะครับ
ครับ
อืม